สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านนาหวายตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ก็วันนี้กลับมาก่อนครับผมพอดีมีภารกิจเร่งด่วนมาหาตาเลินก่อนเนาะเอายามาส่งให้ตาเลินก่อนนะครับ ก็เลยว่าวันนี้ก็จะมารังสรรค์เมนูเด็ดยามค่ำยามเย็นให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เย็นนี้มีวัตถุดิบเด็ดๆมาแน่นอนครับผมเพราะว่าตะเลินเป็นคนออเดอร์มานะครับว่าต้องเอามาเน้อว่า ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาจัดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ อ่าเป็นจะได้บ้างครับอากาศที่บ้านนาหวายเริ่มหนาวแล้วนะครับตอนนี้อากาศเริ่มเย็นครับ อ่าบรรยากาศยามเย็นนี่ตอนตอนนี้เริ่มเย็นๆแล้วครับแต่ตอนกลางคืนนี่มันแน่ใจครับผม ตอนกลางคืนนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้องมารายงานผลแถมรอบครับว่าหนาวหรือยังนะครับแต่เมื่อคืนที่แม่ริมหนาวนะครับอ่าเมื่อคืนแม่ริมนี่เย็นมากหนาวมากครับ อากาศตอนเมื่อคืนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศที่บ้านยายคำนะ ยามเย็นวันนี้มันจะเปลืองน้ำมะตูมหน่อยครับถ้ามาบ้านยายคำนี่นะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบของเราก่อนว่าวันนี้ยายคำจะทำอะไรอย่างให้เราได้กินกันครับ ไปไปดูกันเลยครับ ครับวัตถุดิบเด็ดๆของเรานั่นก็คือนี่เลยครับปลาเพลี้ยครับตะเลินสั่งปลาเพลี้ยมาครับเพื่อที่จะเอามาลาบกันยามแลงนี่ครับผม
กากินนะสัตว์มีปีกมาได้เนาะ
ครับผมสวัสดีครับยายคำ
สวัสดีเจ้า
ครับไม่ได้ปะกันเมินครับผมเอฟ
ได้ปะกันเมินเนาะ
ซีคิดถึงแล้วว่ะ <laughs> คิดถึงครัวยายคำแล้วครับ
คิดถึงครัวยายคำนะ
นี่ตอนนี้ยายคำทอดอันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้
อ่า
หอมแดง
หอมแดงครับผม
มีหอมแดงแล้วก็
อ่า
หอมอ่าย้ายเจียวหอม
อ๋อยายคำเจียวกระเทียมไว้เรียบร้อยนะครับ
เจียวกระเทียมเจียวหอมไว้แล้วเนาะ
หรือว่าเจียวหอมไว้เรียบร้อยนะครับ
เนี่ย ยายก็
ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ปลาเพี้ยมายายคำจะอย่างใดนี่
มายากยายก็กินเป็นอะลาบหมูลาบหยังก็ได้
อ๋อก็ก็ยังดีอยู่เนอะยังมีแลบอยู่ครับ
เพราะว่า มันอันมีเกียมไว้อยู่ในตู้เย็นท่านเนาะ
ครับเตรียมไว้ในตู้เย็นอยู่ตะกี้ก็ลืมบอกครับลืมบอกตาเลินว่าปลาเพี้ยบะมี
ลืมจุเนาะ
<laughs> ลืมจุครับผม
<laughs> อันนี้ยายอัน
นี่ได้แล้วครับ
นี่อันนี้พักในสวนยายนี่งามขนาดพะนะ
โอ้ผักอันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย
นะใหญ่ละตอนที่ลุงพูนไปกับลังน้อยอันนี้ผักกาดพันเบาเนาะ
ผักอะไรอย่างครับ ผักกาดพันเบา
ถ้าเราอ่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเข้ามาเลยมันก็จะเข้ามาเข้าหัวเหมือนพันเหมือนผักกาดอันหัว
อ๋อ มันคล้ายๆผักกาดขาวนะครับ
แม่นละมันตระกูลเดียวกันเนาะ
ครับตระกูลเดียวกันแต่ว่ามันจะมาเข้าหัว
อันนี้เป็นกวางตุ้ง ยายจะอันพัดคือ น้องน้ำหนึ่ง
กวางตุ้งนะครับ
อืมกวางตุ้งอันนี้ก็หอมด่วนของยายเริ่มออกมาละนี่
โอ้
นี่
มีแถวบะเขือหมื่นมั้งครับ
เออมีแผงมะเขือหมื่นกำลังงามมะเขือหมื่นก่อนเนี่ย
อ๋อโอ้ผักอันนี้ก็ใหญ่แล้วเนี่ย
ผักอันนี้ก็ใหญ่แล้วนะเนี่ยเนี่ย
ผักชีโมงนะครับ
เนี่ยผักชีบงจีนเนี่ยนะเนาะหวานนะมันมันจะเป็นหวานพันธุ์นี่นะเขาเอากับลาบกับอย่างเหมาะขนาดเนี่ย
<laughs> ครับ นี่ยะคำ เปิ่นฝากมาให้ชิมครับผม
โอ้
นี่
ยายก็ไม่เคยกินกำเตือนนะนี่นะ
ครับปากเป็ดผมก็บ่เคยกินครับผม
เนี่ยปากเป็ดอีกอะอย่างเงี้ยปากเป็ดอ๋อเปิ้นมักเรียบร้อยแล้วได้
ครับ ครับเปิ้นมักมาเรียบร้อยแล้วครับผม
อืมเท่านี้
ส่วนอันนี้เป็นเอ่ออย่างก็อันนี้เป็น
เอ็นกะ
เอ็นครับเอ็นเอ็นเป็ดทอดส่วนนี้เป็นก้นครับลำขนาดเลยเนี่ยผมชอบขนาดเลยครับ
อ๋อเอ็นเป็ดทอด อันนี้เป็นก้นกะเออเนี่ยเสียดายตากินมาได้มันเป็นสัตว์ปีกเนาะ
ครับเสียดายอยู่เดี๋ยวฮื้อยาคำได้จิ้มกันนะครับเพราะว่าอุ้ยเปียกกินไปละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหันมานี่หน่อย
ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะเพน ครับ สวัสดีค่ะแล้วเอาละ
เอาละ
ยามแรงแล้วลูก
ยามแรงนี่ยามแรงสับสนแล้วแต่
สับสนนะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนเซลยายก่อน
ว่าไง อ่า
มันเป็นสัตว์ปีกกับกกปีกมันขว้างก็เป็นสัตว์บกแล้วยาย
แม่นแม่น
โอ้ป่ะ เดี๋ยวเราไปครัวป่ากันก่อน
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ครับ
ชื่ออย่างเขาอะ
ชื่อบ๊อบบี้ชื่อฝรั่งกันนะครับ
ชื่อบ๊อบบ๊อบอย่างเดียว
อ๋อบอกมีบี้เนาะ
อ่าแล้วยายจะห้องมันตูบไอ้น้องหูมันตุ่มน้องน้ำว่ามันหัว
โอ้กับมัม
อ๋อ
งามอยู่
สไตล์แต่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 
<laughs> ป่าป่าเมาเล่นอยู่ครับไปครัวป่ากันดีกว่าไปทำป่ากันดีกว่าครับ
แม่ก็เลย
นี่ครับเกล็ดมันนี่เราจะเอาทิ้งนะครับเราจะเอาทอดกรอบนะครับเกล็ดมันนี่ นะครับ แต่เกล็ดมันรู้สึกว่าจะกระเด็นนะครับ
ยายเขาแล้วใส่ห้าคอเก็ตแล้วยังไงก็
เอาขว้างให้หมดเลย
เอาฝากกันหมดอ่ะ
เคาะแล้วก็ขว้างลงถังขยะหมด
คุณอุตส่าห์ถามว่าอันอย่างก็เกล็ดมันไปไหนใส่ฮะนะเอาขวางหมดเลยวะ
ใส่ใส่ห้าเอาเก็ตเอาขี้เรียบร้อยแล้วลุงพูนนี่เหรอ ยายคำอุตส่าห์ชมมาเก่งนี่เหรอพอซ้อหาเก็ตมาใช่ไหม
มีไหนอยู่ในถัง
ไปเดี๋ยวอันเดียวเราเราขอเกล็ดป่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแหล่ป่าแล้วเอาไปล่าป่ากันครับเตรียมของแล้วเนาะ นี่ครับก็จะใส่เปลือกไม้ด้วยนะครับเปลือกไม้แดงนะครับ
อันนี้ไม้แดงหรือไม้ค้ำลุงพูน
อันนี้ไม้แดงจริงๆก็ใส่ไม้แดงครับแต่ว่าเราบอกมีไม้แดงเราก็เลยต้องใช้ไม้ค้ำแทนได้ครับ
ไม้แดงมันอยู่หน้าบ้านปุ้นเนาะ
อ่า ไม้แดงมันอยู่หน้าบ้านของยายคำบ้านปูดเนาะ
ที่หลังไข่ตชดมันได้
นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เนื้อป่าเยอะๆนะครับสามารถใส่ได้เยอะๆเลยครับ <laughs> นี่เนี่ย
มันบล้ำเขาใส่นักเกิน
อันยาย
<laughs> หาเล่นไปได้ครับ
ยาย ลุงพูนจะป้อมต้นไม้แล้วลาบเอาอยู่วะ
เอออันยายกินตัวเด้อขอตัวก่อนเด้อ
นะครับใส่ให้มันให้มันแค่เหนียวๆเนาะ
อันนี้ใส่คือมันน่ะเพิ่นว่า
กันลูกน้องครับประมาณนั้นครับ
แม่นแหละ มันจะอัน
ป้องกันการท้องเสียอะไรประมาณนั้น
อันน่ะความเชื่อของคนโบราณเนาะเปิ้นเปิ้นว่าแล้วมันก็ดีแต่นะ
ครับ ครับ จริงๆอันนี้ใส่ให้มันหนักขึ้น <laughs> ผมว่า
ใส่น้อยเดียวหมกเฮาไอ้นี่ได้มันจะใส่นัก
ครับ อันนี้เป็นหนังไม้ค้ำนะครับดู แดงเนี่ยสีเดียวกับเนื้อปลาเลยครับ
ลุงพูนใส่ตึงอันได้กะ
ไอ้กะถ้าตะเลินว่าอย่างผมพูดใส่หมดอ่ะ <laughs> อ่ะแค่นี้พอแล้วครับ ใส่นิดหน่อยพอ
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือมันติดมีดนะครับ เนี่ยถ้าใส่อันนี้ไปแต่ว่าตอนนี้มันยังติดอยู่ครับ
ใส่หมดก็ได้อะแล้วตักจะกินตั้งเปล่า
อ๋อกะ
มันสูนกันได้เนี่ยได้รู้ว่าไหนปลาไหนจีอันไหม
เพิ่งนะอุเทนลาบกำเสด็จออกวุ่นๆนะครับ <laughs> มันติดนี่
มันติดมัน มันละมันติดผิด
เพราะว่ามันเหมือนมีเลือดนะครับ อันนี้ถ้าท่านผู้ชมมีเลือดสามารถเอาเลือดใส่ได้ครับ
มันจะได้มาติดมีดเนาะ
ได้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงของเราครับว่าที่เราจะยำเนี่ยมันใส่อย่างเข้าไปห้องครับ ของเราครับ ป่านี่บอกได้เลยครับ มันไม่มีอย่างทิ้งนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นเนื้อมัน แล้วส่วนอันนี้ซ่อหาก่อน
หนัง
<laughs> อันนี้หนัง อันนี้เกล็ดนะครับผม
อืมหนังกับเกล็ด
ส่วนอันนี้เป็นไส้แล้วก็เป็นตัวปลาแล้วก็กระดูกทั้งหลายนะครับ ที่อยากทิ้งก็คือก้างนั่นแหละครับ หรือว่าบางท่านสามารถเอาไปทอดกรอบได้หน่อยคำเนาะ ครับ
บางคนก็ จะทุบๆตำๆให้มันแหลกแหลกให้หน่อยแล้วก็เอาไปทอดกรอบ
ครับ
ก็มีเนาะ
แต่ว่าอันนี้เขาต้มเอาสดเอาน้ำมันดีกว่าเนาะยายคำเนาะ
แต่นี่เขาต้มน้ำสดเนาะ
ครับ ต้มน้ำสดครับผม อันนี้เป็นกะปิย่างนะครับ เครื่องเอาเอามาดูเครื่องกันก่อนเนาะลืมบอกท่านผู้ชมครับ เครื่องลาบปลานี่มันจะมีเยอะมากครับท่านผู้ชม ก็จะมีนี่แหละครับกะปิ
กะปิย่างเนาะ
ครับ อันนี้ตะไคร้คั่ว
ตะไคร้คั่ว ใบมะกรูดคั่ว
ครับ
หอมกระเทียมเจียวเนาะแล้วก็เกล็ดปลากับหนังปลาคั่วกรอบเนาะ
ครับ
พริกลาบแล้วก็เครื่องเทศ
ครับ
แล้วก็หอมแดงคั่วกรอบแล้วนี่
ครับ
ผักไผ่หอมด้วนผักชีฝรั่งแล้วก็ผักป้อมต้นหอม
ดกหนักขนาดครับ
อืมเนี่ย
กว่าจะเตรียมเครื่องแล้วประมาณสามทุ่มกึ่งครับผม
อ่ะยังยังยังขาดไอ้เกลือกับชูรสอยู่นี่ <laughs> เกลือกับชูรสนี่
ครับเกลือกระชูรส ไม่ต้องเกรงใจนะครับ
<laughs>
<laughs> มีตั้งแต่ใส่หมดหมดครับมันลำต้นเนี้ยไอ้วะเพิ่นว่าถ้าท่านผู้ชมมีเลือดหมูเลือดไก่ก็สามารถใส่ได้นะครับ
แม่น เนาะเอาละลายกะปิก่อนเนาะ นืดนืดกะปิ
นี่
ให้มันแหลวๆก่อนเนาะ
นี่ครับ อันนี้ก็คือการละลายกะปินะครับ เราบอกมีเลือดเราสามารถใช้น้ำต้มนี่ครับแทนน้ำเพี้ยนะครับ น้ำน้ำต้มนี่มันจะขมเนาะอย่างครับเนาะ
น้ำต้มนี่มันจะขมหน่อยเนาะ
ครับ น้ำต้มนี่มันจะขมนะครับเพราะมันขมแล้วมันจะรสชาติมันจะได้เลยครับ เหมือนเราลาบ ควายนะครับ มันจะขมขมครับ
ลาบขมนี่เนาะ
นะครับ อันนี้ก็ลาบเหนียวปลานะครับ ลาบปลานี่มันจะต้องปรุงให้พอดีนะครับ แล้วถึงจะเอามาคนเนาะอย่างครับเนาะ
นี่ละ
ถ้าหมาอันมันคนทีหลังมันจะไม่ค่อยเข้ากันนะครับ
มันมันเหนียวมันมาเข้ากันเนาะเพราะปลามันเหนียวเนาะ
ครับ มันเหนียวมากเลยครับนี่นะ อันเป็นห้องว่าลาบเหนียวปลาอย่า
อ๋อได้ละนี่
ครับเรียบร้อยแล้ว
กะปิที่เราละลายมันก็ละลายได้ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยมาเป็นก้อนแล้วนะ
พริกนี่เขาใส่หมดแน่เนาะ
แล้วจากนั้น โอ้กินมาได้แล้วนะถ้าใส่หมดแล้วนะ
<laughs> อันนี้เป็นพริกที่คั่วเองนะครับ มันจะเผ็ดมากเลยครับ
พริกคั่วเองเผ็ดเนี่ยเราก็ใส่ประมาณช้อนกึ่งกันเนาะ
ครับช้อนครึ่ง
กลัวมันเผ็ดเนาะ
จากนั้นใส่เกลือครับผม
ใส่เกลือประมาณเกลือจ้อน
ไปนักนะ ครับ
นี่เพราะว่าอัน
นี่ ไม่ต้องใส่เผ็ดนักล้ำเหลือครับ เพราะว่าเดี๋ยวตะเลินจะเผ็ดเกินนะครับ
แม่นละแล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสหรือว่าผงชูรสเห็นน้อยจ้อนน้อยๆจ้อนไข่อ่าจ้อนเล่นไข่เล่นละอ่อนนะเนาะ
ครับ ช้อนชาครับผม จ้อนกินพุดดิ้งอะครับท่านผู้ชม
อืมแม่นละจ้อนชาแดก็บ่ใจถ้าจ้อนชามันต้องกึ่งจ้อนเนาะ
ถ้าบอกว่าจ้อนพุดดิ้ง ท่านผู้ชมบางคนใช้ช้อนโต๊ะนะครับ ตักพุดดิ้ง
<laughs> อันนี้จ้อนอ่าตักไอติมของน้องน้ำจ้ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือเครื่องเทศ
เครื่องเทศครับผม
ที่เราใส่ไปนักๆยิ่งใส่นักยิ่งหอม
ครับ อันใส่มดนะครับยายคำ
ใส่หมดก็ได้นะ
<laughs> ว่าเล่นมาได้ครับ <laughs> เอาแต่รู้นี่
เพราะว่ายายกำลังคั่วบัดเดี๋ยวนี้มันหอมเนาะ
ครับ อืม ต้องได้เอาน้ำเพิ่มหน่อยนะครับยายคำ
แม่นละเดี๋ยวก่อนเอาโกนให้ก่อน
โอ้โฮท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมได้กินครับ ตอนนี้คือ อื้อฮือ
หอมจ้ะ
หอมครับผม
เดี๋ยวน้ำมาแค่น้อยไปเขาเติมน้ำให้หน่อย
ครับเติมน้ำ เอาเย็นๆหน่อยนะครับเนาะ ถ้าบ่เย็นนี่เดี๋ยว เดี๋ยวจิ้นปลามันจะสุก <laughs>
เดี๋ยวปลาจะสุกนะเดี๋ยวยายจะแบ่งไปคั่วอยู่
ครับ
ถ้ายำแล้วนะยายจะแบ่งไปคั่วอยู่
ครับ แบ่งไปคั่ว เนี่ย ตอ เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยให้ตาเลินกินครับ แล้วก็ปลาเก็บไว้วันพูกเอาแป๋งลูกชิ้นครับ
<laughs> แปงลูกชิ้นปลาแปงลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวกะ
<laughs> เนาะตาเลินเนาะ ครับ แป๋งลูกชิ้น แป๋งก๋วยเตี๋ยวครับ
อืมเนี่ยแต่หากว่าอยากจะกินอ่ะอันนั้นเหมือนกันนะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอ่าก๋วยเตี๋ยวขาอืมยายซื้อขาหมูที่ประซับแล้วไว้หั่นน่ะตู้เย็นฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหัวหมูครับ อ๋อ
ประซับเรียบร้อยแล้วนะ
จริง ๆ ยายคำซื้อวัตถุดิบไว้เยอะมากครับ แล้วก็บ่ทันได้มาทำถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเนาะ
แม่นละยายทำแกงกาด้างกินแหละสักวันยายจะทำแกงกระด้างเนาะท่านผู้ชมเอ่อขอมาว่าเออทำแกงกระด้างให้พ่องร้อยอ่ะ
ครับ ครับ
มันติดท่านผู้ชมหลายหลายเมนูเหมือนกันนะ
ครับ
อ่าหล่นปลาร้าหรือว่า
หล่นปลาร้าก็ยังบ่ได้ทำเนาะ
ปลาร้าทรงเครื่องอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยก็มาได้ทำเนาะ
คือปลาร้าที่นี่มันหายากครับมันบ่ได้เหมือน
มัน แม่นละเปิ้นปิดกาดอ่ะเปิ้นปิดกาดมันเหมือนใครมีมีกับปลาหาถุงน้อยๆตัวน้อยๆน่ะ
อ่า ครับ ครับ โอ้ เหนียวดีขนาดครับ อันนี้ถ้าได้ข้าวนึ่งเหมือนตะกี้นะ แล้วก็กุ้ย
เอาเขานึ่งอุ่นๆเลยยายกำลังโป๊ตตะกี้นี่
อื้อฮือ อา ถ้าลาบ ลาบเหนียวปลา
อืมจากนั้นเราก็ใส่จะไคร้ลงไปเนาะ
ตะไคร้นะครับ ตะไคร้คั่วครับ อันนี้ อันนี้คือใส่แล้วก็คนนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเอาโรยด้านหน้ามันเนาะยายคำเนาะ
เอาไว้โรยหน้าเนาะอันนี้ใส่ตะไคร้ทอดที่เขาใส่ใส่ได้เลยเนาะ
นี่ครับ ใส่ ครับ อ้าว ถึงเวลาใส่ผักแล้วครับท่านผู้ชม
ใส่ผักแล้วเนาะ
ครับ ผักก็จะมีหลายๆผักนะครับ ผักไผ่หอมด่วน แล้วก็ผักป้อม
ผักชีฝรั่งเนาะผักป้อมต้นหอมเนาะที่เขาจะใส่ลงไปมันจะย่าคืออันหอมลำดี
ครับผักชีฝรั่ง ครับ
เขาก็กะป่าอย่างเดียวมันก็หอมเนาะ
ครับ โอ้โฮ อันนี้สมุนไพรทั้งนั้นครับ
น่ะสมุนไพร
ปลาตัวนี้ค่อยมักผักนะ
มันสุนโคนะ
บุญโค <chuckles>
มันสุนขี้โคดีขนาดป่าตัวนี้
โอ้โฮ หอมขนาดครับ ท่านผู้ชมใส่ผักเข้าไปแล้ว อื้อฮือ มัน
มันหอมหลายอย่างจ้ะ
กลิ่นมันนี่บ่ต้องถามถึงครับผม
อืม
มันเป็น
ยังไม่ได้ใส่นี่เสียหนา
ครับ เปิ้นฮ้องว่าสุดยอดเมนูแหมอย่างหนึ่งเนาะยายคำเนาะปลาเพลี้ยนี่นะ
แม่นละ แม่นละ
นี่ก็คนให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็จากนั้นก็เอาเครื่องนะครับ
อืม
เป็นหอมแดงเจียว แล้วก็นี่ครับหนังปลา แล้วก็เกล็ดปลา แล้วก็หอมคั่ว
อืม
แล้วก็ใบมะกรูดคั่วครับผม เอามาโรยหน้ามันเนาะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับ
เนี่ย
ไป อู้นักอู้หลาย เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกันดีกว่า
ตัวอีก็เสร็จแล้วเนาะ
กับข้าวกับป่าของเขายามแรงนะครับตะเลินมันนั่งเฝ้าแล้วครับมาเฝ้าแล้วเนาะจกเข้าแล้วครับ
อ๋อกันนะเนาะ
จูเข้าเลยแหละ
จกเข้าเลยเนาะ
มากินข้าวมากินข้าวค่ะได้
ครับ ลืมสวัสดีตะเลินเลยครับ
เวิร์ด
สวัสดีครับ
มากินข้าวโอ้ยมันน้อยลงไป
<laughs> ฮะ โอ้ไออย่างนะ
เคยเข้าอ่ะ
ถ้วยข้าว
โอ้
มา
จองคนเดียวเลยเนาะ
เอาคุกข้าว
มาครับมาครับท่านผู้ชมกี่ข้าวด้วยกันปานาเทนนั่งเลยครับนาเทนนั่งเลย
เอาวางเข้าวาง เข้า
อืม
ไปสู้เลย
นี่กับโคยมีนี่เหรอ
ป่าต่อ ดูยายคำตักอันควัดเข้าครับไอเข้าออกโอ้โห
อ๋อ
น่ากินขนาดเลย
สุดยอดเลยครับ
ท่านผู้ชมเอาเลยเอาเลย
อืมไปเดี๋ยวมานั่งกินข้าวด้วยกันครับ
อ่ะตากับยายกินก่อน เดี๋ยวเราอ่อนกินซะก่อน
อ้าว
นี่
อาจะเปิดพิธีแล้วเด้อ
ครับเปิดเลยครับเปิดกับบ๊อบอะแต่เลย
ตากินอะไรยัง
ฮะ
ตากินยัง
ตา
ซุปกะลิบ
จริง
ไม่กินเลย
เดี๋ยว
หนาวหนาวแล้วเนอะกี่องศา
เดี๋ยวตาจะเอานี่ก่อนเด้อ
อืมอืมเอาเลย
เดี๋ยวตาจะเอาที่มันแซ่บๆขมๆหน่อย
นี่ว่ะไหนแซ่บๆขมๆเลยแต่เล่น
อื
ว้าชอบ
ม
คือแซ่บคักแซ่บแท้
แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บคักแซ่บแน่
อันไหนอะหวานชุดยอด
อดชอบใส่ฮะกำเมืองหน่อยเหรอ
บัดอ่ะ
โอ้มีก้านี่ก็นี่
ของดีมันอยู่ตรงลุ่มไหม มันซ่าดังลุ่ม
อืมลำสุดยอดตามัน
นี่ครับนี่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 
ฮะ
อยู่ตั้งลุ่มบุญตา
เออมันยังอยู่อิ่มเหลือก่อน
ถ้ากุ้ยมาถึงก็ไม่ได้กินละ
ตาหูก็ป่ามันบุ่มโค
เข้ามาโค
ปลามันบ่มโค
อืมเนี่ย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 
ตะเลินจมแล้วครับ
โคหนักลำไปว่ะ
ก็ยังอีกแล้ว
นี่ตานี่จีนเอา
ลูกอ่ะนะ อัน
ลาบ
อืม
นี้ตา
นี่จีนป่าอืม
อืม
น่าเสียของโบเขาออกหน่อย
ไปไปไปนั่งกินข้าวกันครับท่านผู้ชม
เจ้า
จำใจจำว่า
อืม ท่านผู้ชมกี่ข้าวแต่กันถึงเวลากี่ข้าวแล้วเปิดพออีอิ่มกันแล้วครับ
<laughs>
ตะเลิน
ตาว่าตาว่าลุงพูนชอบกินข้าวเย็นนี่ว่ะ
ชอบกินข้าวเย็นกัน
อืมข้าวอุ่นๆตาได้กินนี่ว่ะ
ใจใจให้ตายกินก่อนว่ะเดี๋ยวเขาอุ่นว่ะอืม
เอากันเลยใจเย็นๆครับปันเลอะลูกนี่ครับ
อืม
เวลาคุยลาบกำ
อืมมากกว่า
อืม
อืม
โอ้สุดยอดเลยครับลาบปลาเพี้ยนเนาะผักกับเต็มโต๊ะครับท่านผู้ชม
โอ้โหจะกล้าเป็นยังไง
นี่อันนี้ผักข้าวตองครับเวลากุ้ยกุ้ยครับของตะเลินเนี่ยมันกินนั่นซุกไปนี่
อันนี้หลับคั่วเนาะเอามาหลับดิบเนาะ
กินลูก
ถามตะเลินถ้าเลือกกินจะกินนั่นได้วะกินถึงสองอย่างได้วะตะเลินบอก
กลัวปวดตื่นว่ะกินสองอย่าง
แต่รักพี่เสียดายน้องอะยังไงมันนะ
เอาไปเอามาได้สักอย่าง
เออ
ได้ถึงปีบได้ถึงน้อง
ได้ดูตะลุงมานี่ได้บอกเออนั่นเตอะ
นี่นี่ตะเลิน
ฮะ
เดี๋ยวผมจะเอาของดีให้ตะเลินอ้าวนี่ต้องหลักใจมันอืม อืม
ถ้ามีเลือดหมูใส่แล้วมันออกแดงๆหน่อยๆ
อืม
อ๋อ
เหมาะ
ผักขะตองอืม
คือเครื่องเคียงมันเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมเป็นกระเทียมเจียวเป็นหอมแดงเงี้ยเยอะ
อืมผักขาวตองอืมที่ชอบ อันนี้เหรอลองกินลองกินอันนี้กะเพราปะ
ผักชีหมู
ลองที่มุงจีนอ่ะ
ที่เปิดน้ำคั่วใส่ไข่นี่ครับ
อืมน่ะน่ะอันที่พวกใส่ไข่น่ะลองคุณลองจิ้มขอร้อนลำนะ มันหวานหวานอ่ะ
ปกตินาเทนเคยกินกันนี่ แบบนี้
อืม
กินอยู่เนาะ
ครับลาบครับน้ำพริก
อืม
เอาไว้ต้ม
อืมต้ม
เอาต้มได้ด้วยครับ
ต้มได้
หากว่าเนี่ยมันต้มไข่หมูลงทุนเหมาะเหมือนกับโสมอ่ะ
อ๋อ ครับ
อันอันนี้ก็ต้มได้อยู่ กินก้างมัน
อืม กั้งก็ต้มได้
อืมอันนี้ฆ่าเชื้อตะเลินนี่
อืม
ผักไผ่
ผักไผ่อืม อืม
อ่ะต้อง นี่ครับไปแล้วกุ้ยกำเอากำใหญ่ๆงัดเข้าปาก
โอ้มันหวานด้วยเนี่ย
หวานกะ
หวานครับ
อืม
หวานเกินเหรอ
อันนี้มาผมครับ
หวาน หวานจุ้ยเออ กินพอ
หวานจ้อยๆจุ้ยๆ
อืมจุ้ยจุ้ย อืม
เหยียนใหญ่ล้ำเหลือครับท่านผู้ชมหวานจุ้ยๆ
หวานจุ้ยๆอย่างใดเนาะ
หวานลำหวานไงเนี่ยล่ะ
<laughs> รู้จักก็หวานจ้อยๆนะ <laughs> จ้อยๆน้อยไปครับ
ถ้าจ้อยน้อยลงไป อืม
อืมหวานครับ
อืม
รสชาติออกมาหวาน
หากว่านี่นุ่มเลยขนาดเหรอ
ใส่ต้มหมูอ่ะ
อันนี้คือรากมันครับ
ต้มหมูอ่ะ
อืมไข่ต้มหมูอ่ะ เหมาะ พวกใส่ไข่เหรอลำนะ
อืมหากมันหอมครับท่านผู้ชม
อืมมันหอมเหมือนกับอันสมจีนอ่ะ สมที่คน
แต่ถ้าคนที่แบบชอบผมว่ากลิ่นมันค่อนข้างที่จะแรงครับ
อืมแม่นละ อืม
แล้วมันมีอีกอย่างนะครับรากอีกอย่างหนึ่งเคยหั่นตะเลินเอามาต้มมันใจยาวๆอ่ะอันมันแบบเหมือนคล้ายๆรากบัวแต่มันใจครับ
อันเนี้ย
แต่เนี่ย
หักแกมันอยาก
อันเนี้ยครับ
อืม
ที่อันนี้นะ
อืมน่ะ
แล้วขาวๆยาวๆครับ
อืมอืมมันแก่แล้วเหรอ
อ๋อ เอามาต้มใส่หมูอร่อยครับท่านผู้ชม
มาหอม
ครับ เดี๋ยวถ้าวันหน้าถ้าถ้าต้นมันใหญ่แล้วเดี๋ยวผมจะทำรังสรรค์เมนูให้ดูแน่นอนครับ สำหรับเมนูนี้ติดไว้ก่อนเนาะเมื่อใดหมูเตือกรอมันใหญ่ก่อนแถมสามเดือนครับท่านผู้ชม <laughs> ตะเลินจะพอแล้วกันนี่
อืมอืมตาปอกันเด้อ
พอแล้วตะเลิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้ปิดคลิปเตือลาล่ะ
ตาปอแล้วครับ ตาอิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับฟังอิ่มแล้วครับลาบป่านะตะเลิน
ไหวแล้วบ่
ไหวแล้วครับ เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ยาคำตะเลินหน้าเพนแล้วก็สายห้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันพรุ่งไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เจ้า